สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาหลี่นะคะ มีคนถามมาว่าปาหลี่คืออะไร ปลาคือชื่อของดิฉันเองนะคะ หลี่ก็คือชื่อพี่หลี่นะคะ พี่หลี่ชื่ออาหลี่หรือชื่อว่าหลี่ถังนะคะ เลยมารวมตัวกันเป็นปาหลี่นะคะ หรือปาหลี่ถังนั่นเลยค่ะ <laughs> พี่หลี่ชื่อหลี่ถังนะคะ ส่วนดิฉันชื่อปลานะคะ รวมกันเป็นปาหลี่นะคะ เรามีทั้งหมด 3 ช่องให้ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องหลักของเราเลยก็คือช่องปาหลี่108อาชีพนะคะ และก็ช่องที่ 2 ก็คือช่อง ปาหลี่พากินพาเที่ยวนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ ช่องที่ 3 ช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาหลี่นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์โลกที่บ้านอย่างเดียวนะคะวันนี้เราพามาถ่ายบรรยากาศริมทะเลนะคะ ทะเลสาบนะคะ เป็นทะเลน้ำจืดกับน้ำเค็มผสมกันนะคะ สีทะเลก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่สีทะเลสีฟ้าทั่วไปนะคะ วันนี้เราพามาดูสัตว์ค่ะ เป็นสัตว์ น้องหมาจรนะคะ วันนี้เราผ่านมาเอาต้นไม้มาส่งลูกค้านะคะ ในช่อง ปาหลี่108อาชีพนะคะ เราก็ได้ ไปส่งลูกค้าต้นไม้ต้นเสม็ดแดงให้ลูกค้านะคะ ผ่านมาก็เลยแวะมาจอดรถชมวิวริมทะเลนะคะ แล้วก็ มาถ่ายวิวแล้วก็ถ่ายรูปน้องหมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวค่อยซื้ออาหารมาให้นะคะ น่าเอ็นดูมากเลยค่ะลูกค่ะ ตัวผอม พี่เออ พี่ยังไรมั่งในรถนั้น เล่มันพบไม่พุงไม่ท้องเลย ค่อยซื้อกับข้าวมาให้ซื้ออาหารมาให้นะคะน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามีหมาจรอยู่นะคะ เราก็เลยเห็นแล้วก็เอ็นดูค่ะ แต่เขามานอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็ เนี่ยค่ะ อีกตัวหนึ่ง นอนอาบแดดริมทะเลหลับอยู่ค่ะ อันนี้เมื่อก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ทุกวันนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ แต่เขาเรียกว่าคลองภูมีนะคะคลองภูมี ควนเนียงสงขลานะคะ ไกลออกไปนู้นก็จะเป็นทะเลสาบสงขลา เมืองสงขลาก็จะไปทางนู้นนะคะ สะพานเปรมติลสุรานนท์ก็จะไปทางนู้นนะคะ อันนี้คือ ทะเลแบบ ทะเลสองน้ำอะค่ะ น้ำมันจะเป็นแบบนี้นะคะ สีก็จะขุ่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะเขามีสะพานให้นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่า เรา ไม่กล้าเดินนะคะ มีเรือหาปลาอยู่นะคะ อยู่ไกลๆนู้นจะมีเรือหาปลาอยู่นะคะ มีเสียงเรืออยู่ พามาดูน้องหมาค่ะ บรรยากาศนะคะ อากาศครึ้มๆค่ะ จังหวัดสงขลาช่วงนี้มีฝนนะคะ ฝนก็ตกลงเม็ดปรอยๆนะคะ ผ่านมาแล้วก็เลยแวะถ่ายรูปให้ชมบรรยากาศนะคะ สูดอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ มี อันนี้ให้นั่งด้วยนะคะ มีเปลให้นั่งด้วย นี่ค่ะ มีเปลให้นั่งแบบนี้นะคะ จะขาดหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะขาดนะคะ ดิฉันหนัก 70 โลนะคะ <laughs> โอ้ย นี่นั่งสบายค่ะ แกว่งเปลเล่นค่ะ <coughs> เวียนหัวไหมคะ มองทะเลไปให้สุดลูกหูลูกตาก็รู้สึกสบายใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอสูดอากาศบริสุทธิ์อีกสักพักหนึ่งก็จะเดินทางออกไปซื้อของเก่าแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและพี่ลีได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากรับชมเพลงเพราะๆจากดิฉันนะคะ อาจจะไม่เพราะมากนะคะ <laughs> หรืออาจจะไม่เพราะเลยนะคะ ก็พยายามร้องให้เพราะแล้วค่ะ มันเพราะได้แค่นั้นจริงๆค่ะ <laughs> ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆจากหัวใจเลยนะคะว่าที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เรานะคะ ที่ตอนนี้เราก็มีคนติดตาม 400 กว่าคนแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ตอนนี้วันนี้นะคะ ณ วันนี้ 462 คนค่ะ ขอบพระคุณทั้ง 462 คนที่กดติดตามเราและดูคลิปของเรานะคะ ขอบคุณคนที่ดูฟังเพลงนะคะ หรือว่าดูคลิปสัตว์ของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุข มีชีวิตการงานที่ดี มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ